สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya_nst สอนสิทธิ์ บี หกห้าสองเจ็ดสี่ศูนย์สอง วันนี้จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่อง ผลกระทบของความสั่นสะเทือน และการเคลื่อนตัวทางด้านข้างของชั้นดินที่เกิดจากการตอกเข็มการก่อสร้างอาคารส่วนผลิตน้ำ ณ โรงกรอกน้ำบางเขน การประปานครหลวงค่ะ เนื้อหาที่เราจะมานำเสนอนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง ที่มาของปัญหา สอง วัตถุประสงค์ สาม ขอบเขต สี่ วิธีการดำเนินงาน ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ หก สรุปค่ะ ที่มาของปัญหานะคะ ที่มาของปัญหานะคะ การขยายตัวของสังคมเมืองก่อให้เกิดการก่อสร้างอาคารต่างๆ เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัย อาคารสำนักงานและห้างสรรพสินค้าเป็นต้นค่ะ ก่อให้เกิดมลพิษ ภาวะทางเสียง แล้วก็ความสั่นสะเทือน การปฏิบัติเพื่อความควบคุมทางเสียง ความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอาคาร จึงเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่วิศวกรหรือผู้รับเหมาก่อสร้างต้องให้คำนึงถึงความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าขั้นตอนการก่อสร้าง เพื่อให้ให้อาคารมีความแข็งแรงสวยงาม เนื่องจากเสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างจะก่อให้เกิดผลกระทบทั้งมนุษย์ และก็อาคารบริเวณที่ใกล้เคียงพื้นที่ก่อสร้าง โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ก่อให้กระทบทั้งจิตใจ แล้วก็ร่างกายทำให้สูญเสียการได้ยินของมนุษย์ค่ะ การที่สูญเสียการได้ยินของมนุษย์นะคะ เสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างจะก่อให้เกิดผลกระทบทั้งมนุษย์ และอาคารบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ก่อสร้าง ผลกระทบที่เกิดจากมนุษย์นะคะ จะก่อให้เกิดผลกระทบทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ เช่น ทำให้สูญเสียการได้ยิน เกิดภาวะเครียด นอนไม่หลับ และก่อให้เกิดโรคบางอย่าง เช่น โรคกระเพาะ คลื่นไส้อาเจียน เป็นต้น ผลกระทบที่เกิดกับอาคารมักจะแสดงออกมาให้เห็นตามผนังอาคาร มีรอยร้าว ซึ่งเกิดจากการทรุดตัวของอาคาร และหากอาคารมีการทรุดตัวมาก จะทำให้อาคารนั้นพังทลายลงมาได้ค่ะ และก็จะเกิดการอุบัติเหตุต่อคนที่พักอาศัยภายในอาคาร หรือว่าผู้ที่พักอาศัยละแวกอาคารนั้นนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ กปน มีโรงงานผลิตน้ำทั้งหมดจำนวน สี่ แห่ง แบ่งเป็นฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สอง แห่ง ประกอบด้วยโรงงานผลิตน้ำบางเขน มีกำลังการผลิต น้ำสูงสุด สี่ล้านสี่แสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในโรงงานผลิตน้ำสามเสน มีกำลังผลิตน้ำสูงสุด ห้าแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนสองแห่ง ประกอบด้วยโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ มีกำลังการผลิตน้ำสูงสุด หนึ่งล้านหกแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และโรงงานผลิตน้ำธนบุรี มีกำลังผลิตน้ำ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์รับน้ำดิบจากแม่น้ำกลอง ส่วนโรงงานผลิตน้ำที่เหลือรับดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ปัจจุบันนะคะ พบว่าปริมาณความต้องการใช้น้ำประปาทางฝั่งตะวันตก สูงกว่าปริมาณความต้องการในการผลิตน้ำของโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์และโรงงานผลิตน้ำธนบุรี ประกอบกับ กปน.มีนโยบายให้บริหารจัดการน้ำประปาจากฝั่งตะวันตกมาเสริมน้ำประปาฝั่งตะวันออก กรณีเกิดปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจำเป็นต้องลดกำลังผลิตของโรงงานผลิตน้ำบางเขนและผลิตน้ำสามเสน ดังนั้น กปน.จึงจำเป็นต้องเพิ่มกำลังน้ำเพื่อพื้นเพิ่มพื้นที่ฝั่งตะวันตกในโครงการปรับปรุงกิจการประปาแผนหลักครั้งที่ เก้า โดยขยายกำลังผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์จากเดิมอีก แปดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมทั้งสร้างระบบขนส่งค่ะ แหล่งน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยา โดยก่อสร้างอุโมงค์สร้างน้ำจำนวน สี่ เส้นทางคือ หนึ่ง อุโมงค์ส่งน้ำจากโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ถึงถนนราชพฤกษ์ สอง อุโมงค์ส่งน้ำจากถนนราชพฤกษ์ถึงถนนเพชรเกษม สาม อุโมงค์ส่งน้ำจากถนนกัลปพฤกษ์ถึงสถานีสูบน้ำบางมด สี่ อุโมงค์ส่งน้ำจากสถานีสูบจ่ายน้ำบางมดถึงสถานีสูบจ่ายน้ำสำโรง พร้อมก่อสร้างบ่อพักน้ำไว้เพื่อเชื่อมกับระบบส่งน้ำที่จะส่งไปยังฝั่งตะวันออกที่มีแผนก่อสร้างในอนาคต ซึ่งเป็นการตอบสนองนโยบายของ กปน.ในการบรรเทาปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำและลดความเสี่ยงของการผลิตน้ำของ กปน.ในการบรรเทาการแก้ปัญหาโรงงานผลิตน้ำฝั่งตะวันตกเพื่อผลิตน้ำได้น้อยกว่าความต้องการค่ะ อันนี้จะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ศึกษาผลของไวเบรตไอออนและการเคลื่อนที่ของดินนิรันดร์เนื่องจากการตอกเสาเข็ม ศูนย์จุดสามห้า เมตร คูณ ศูนย์จุดสามห้า เมตร ในการก่อสร้าง เครื่องวัดการสั่นสะเทือนและการตรวจติดตามดำเนินการเพื่อประเมินความเร็วอนุภาคสูงสุดบนผนังและคอลัมน์ของโครงสร้าง สี่สิบห้า ติ้ง ที่ระยะห่างต่างๆ ระหว่างการต่อเสาเข็ม โดยเครื่องปรับแรงตึง ที่ติดตั้งไว้ภายในระยะ สิบห้า เมตร เมื่อปลายเสาสูง สิบห้าจุดห้าศูนย์ เมตร ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา จากดาตุนดินต้องต่อเสาเข็มจำนวน สี่ร้อยสิบสี่ กอง ค่าสูงสุดความเร็วไอเคิลของชิ้นส่วนคือ สามสิบเจ็ด สามจุดเจ็ด ขอบเขตของวิจัยค่ะ ขอบเขตของการทำวิจัยนะคะ ขอบเขตของงานจ้างออกแบบงานก่อสร้างขยายกำลังการผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ขนาด แปดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมงานที่เกี่ยวข้องเลขที่ เอส ดี เก้าศูนย์หนึ่ง หรือว่า อาร์ หนึ่ง ต่อไปนี้นะคะจะเรียกงานจ้างออกแบบที่ผู้ให้บริการต้องการดำเนินการคือ ศึกษารูปแบบระบบผลิตน้ำที่เหมาะสมสำหรับการขยายผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ค่ะ ศึกษารูปแบบระบบผลิตน้ำที่เหมาะสมสำหรับงานขยายกำลังการผลิตน้ำที่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ขนาด แปดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมงานที่เกี่ยวข้อง โดยสามารถรับความขุ่นน้ำดิบในสภาวะปกติได้ สองร้อยห้าสิบ เอ็น ที ยู พร้อมทั้งสามารถกำจัดสาหร่ายได้ดี ระบบน้ำจะต้องมีน้ำที่ได้จากการผลิตไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ของปริมาณน้ำดิบที่เข้าสู่ระบบผลิต น้ำที่ได้จากระบบผลิตจะต้องเป็นไปตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลก ฉบับล่าสุด และความขุ่นของน้ำที่ออกจากระบบผลิตต้องมีความขุ่นไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เอ็น ที ยู และระบบกำจัดตะกอนที่เหมาะสมสำหรับโครงการนี้ และโครงการในอนาคตค่ะ ต่อไปนะคะจะมาสำรวจออกแบบประมาณราคา และจัดทำเอกสารประกวดราคา โดยมีองค์กรประกอบของงานก่อสร้างอย่างน้อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรงงานสูบน้ำดิบ ที่สามารถรับรองการติดตั้งเครื่องสูบน้ำดิบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ได้ไม่น้อยกว่าจำนวน หก ชุด พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำดิบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ห้า ชุด และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องค่ะ สอง ระบบการผลิตน้ำที่มีกำลังการผลิตน้ำ แปดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมระบบที่เกี่ยวข้องที่ได้จากการศึกษารูปแบบและระบบผลิตน้ำ สาม ถังน้ำใสขนาดความจุไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร สี่ ระบบจ่ายสารเคมีพร้อมระบบที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจและออกแบบ การประเมินราคาและการจัดส่งเอกสารประกวด ร่วมกับ กปน.ในการแจ้ง ทำความเห็นและปรับปรุงแก้ไขเอกสารประกวดราคา ในขั้นตอนการเผยแพร่เอกสารประกวดราคา เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการจากงานก่อสร้าง และตอบคำถาม ในขั้นตอนการจัดการหาผู้รับเหมาก่อสร้าง เมื่อกปน.ได้เผยแพร่ประกาศและเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้ว หากมีผู้ประกอบการที่สนใจที่จะต้องทราบข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติม โดยสอบถามผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลของหน่วยงานรัฐ หรือช่องทางอื่นตามที่กรมบัญชีกลางกำหนด ผู้ให้บริการจะต้องให้ความร่วมมือกับ กปน.ในการตอบรายละเอียดเพิ่มเติมดังกล่าวค่ะ สุดท้ายนะคะ งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องของภายใต้ขอบเขตของสัญญานี้ ทั้งนี้นะคะ ผู้ให้บริการจะต้องเป็นผู้หาบุคลากร เครื่องมือ เครื่องใช้ และวัสดุสิ่งของที่จำเป็นต่างๆ ตลอดจนต้องบริหารงานและอำนวยการเพื่อให้งานที่จ้างออกแบบดังกล่าวข้างต้นเสร็จตามเงื่อนไขค่ะ และขอบเขตตามที่กปน.สำหรับแผนที่แสดงตำแหน่งของงานจ้างออกแบบแสดงให้แล้วค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ สำนักการคุณภาพและอากาศและเสียงควบคุมมลพิษ จึงได้จัดแนวทางการควบคุมและข้อปฏิบัติการควบคุมเสียงและความสั่นสะเทือน การก่อสร้างอาคารตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ การขนส่งวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง การก่อสร้างรากฐานและก่อสร้างอาคาร โดยได้รวบรวมข้อมูลจากพระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประกาศ ณ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กระทรวงฉบับที่ สี่ ลงนามวันที่ หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ออกตามความพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์การก่อสร้างอาคารและสาธารณูปโภค รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม และร่างมาตรฐานการป้องกันอาคารใกล้เคียงจากการตอกเสาเข็ม นอกจากนี้นะคะ การควบคุมเพื่อควบคุมเสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอาคาร ก็เพื่อให้เสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามที่กำหนด เช่น ประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมฉบับที่ สิบห้า พศสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ เรื่องกำหนดมาตรฐานระดับเสียงโดยทั่วไป ประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่ ยี่สิบเก้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องค่าระดับเสียงรบกวน และประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่ สามสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องกำหนดมาตรการความเสี่ยงความสั่นสะเทือน เพื่อป้องกันผลกระทบต่ออาคารเป็นต้นค่ะ ร่างมาตรฐานการป้องกันความข้างเคียงจากการตอกเสาเข็มของกรมโยธาธิการ แนวทางและข้อปฏิบัติในการควบคุมเสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอาคารนะคะ หนึ่ง ควบคุมเสียงและความสั่นสะเทือนจากการสร้างอาคาร ให้รวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างอาคารทั้งหมด พื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับอาคาร ซึ่งรวมถึงการดัดแปลง ซ่อมแซม รื้อถอน ก่อสร้างรากฐาน การก่อสร้างตัวอาคาร การก่อตัวอาคาร และอื่นๆที่เกิดจากการก่อสร้างนั้น สอง ผู้ได้รับใบอนุญาต หรือผู้ดำเนินการควรกำหนดให้ผู้ควบคุมงาน และผู้รับเหมาปฏิบัติตามแนวทาง และข้อปฏิบัติในการควบคุมเสียง และความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอาคารค่ะ สาม ผู้ได้รับใบอนุญาต หรือผู้ดำเนินการควบคุม หรือผู้รับเหมาควรให้ความสำคัญในการจัดการปัญหาข้อร้องเรียนผู้ได้รับผลกระทบด้านเสียง และความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างอาคาร โดยควรดำเนินการแก้ไขโดยเร็วที่สุดค่ะ สี่ ผู้ได้รับใบอนุญาตหรือผู้ดำเนินการหรือผู้ควบคุมงาน หรือผู้รับเหมาควบคุม ควรดูแลมิให้เสียงและความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างอาคารก่อให้เกิดความเดือดร้อน รำคาญ หรือก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้สุขภาพ ผู้อยู่อาศัยโดยรอบที่สร้างและคนงาน และก่อให้เกิดการแตกร้าวหรือทรุดตัวลงของสิ่งก่อสร้างที่อยู่โดยรอบสถานที่ก่อสร้าง โดยมีแนวปฏิบัติที่ถูกต้องค่ะ สี่ นะคะ คือการเตรียมพื้นที่และขนวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มมือก่อสร้างนะคะ ผู้ดำเนินการควรจัดทำรั้วชั่วคราวทึบและแข็งแรง ควรติดป้ายบริเวณที่ได้รับใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารค่ะ และสามารถเห็นได้โดยง่ายตลอดเวลาที่ก่อสร้าง โดยแสดงข้อความดังต่อไปนี้ค่ะ โดยแสดงข้อความดังนี้นะคะ สำรวจแล้วก็ถ่ายภาพอาคารสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียงพื้นที่ก่อสร้างก่อนดำเนินการก่อสร้างค่ะ หลังตอกหรือเจาะเสาเข็ม และระยะก่อสร้างแล้วเสร็จเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานหากมีข้อร้องเรียนว่าอาคารได้รับความเสียหายจากการก่อสร้างค่ะ ควรมีกำหนดกั้นเสียงระหว่างพื้นที่ก่อสร้างกับพื้นที่อ่อนไหว หรือบริเวณที่มีวัสดุที่ก่อให้เกิดเสียงสะท้อน เช่น กำแพงคอนกรีต กำแพงกระจก เป็นต้น โดยกำแพงกั้นเสียงควรติดตั้งในบริเวณที่มีใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้กับแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ หรือบริเวณพื้นที่อ่อนไหว กำแพงกั้นเสียงควรมีลักษณะเป็นแผ่นหนาทึบ และมีน้ำหนักต่อพื้นที่อย่างน้อย สิบ กิโลเมตรตารางเมตรค่ะ สิบ กิโลกรัมต่อเมตรค่ะ แนวทางและข้อปฏิบัติในการควบคุมเสียงความสั่นสะเทือนจากการสร้างอาคารสามารถแบ่งออกเป็น สาม ช่วงคือ หนึ่ง การเตรียมพื้นที่และขนส่งวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้าง สอง การรื้อถอนอาคาร และการก่อสร้างรากฐาน สาม การก่อสร้างอาคารค่ะ ข้อปฏิบัติเพิ่มเติมนะคะ หนึ่ง ไม่ควรปิดทางเข้าและทางออกมากกว่า หนึ่ง ช่องทางค่ะ สอง จัดระเบียบการจราจรทั้งภายในและก็ภายนอกขนส่งวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง นอกเวลาเร่งด่วน โดยกำหนดและควบคุมความเร็วของรถบรรทุกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างภายนอกพื้นที่ก่อสร้างไม่ให้เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม ควรจัดที่จอดรถส่งคนงานและวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างให้อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างและอยู่ในพื้นที่ห่างจากพื้นที่อ่อนไหวค่ะ สี่ ไม่ควรกดแตรหรือเหยียบคันเร่งที่ให้เกิดความเสียงดังเกินความจำเป็นในเฉพาะบริเวณชุมชนค่ะ ห้า ควรวางแผนขนย้ายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ไปยังพื้นที่ก่อสร้างช่วงที่ผ่านชุมชนโดยระยะโดยระยะต้องใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะจึงดูเหมือนว่าสามารถคาดการณ์ความรุนแรงของการสั่นสะเทือนได้โดยประมาณ เนื่องจากการตอกเสาเข็มในดินที่มีสภาพเดียวกัน เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนตัวของดินข้างด้านข้าง จึงได้ติดตั้งอุปกรณ์ปรับเฉียงเอียง สาม จุด ในพื้นที่ระยะห่าง สอง เมตร จากการโครงสร้างและแนวแกนกลางของกลุ่มตอกเสาเข็มที่มีอยู่ เสาเข็มจะต้องขับเคลื่อนด้วยการเจาะล่วงหน้าใน ในหมายเลข เก้า และ สี่สิบเก้า จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า และ สามร้อยสิบหก กล่องตามลำดับค่ะ